สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุด ลำไยไหทองคำได้ออกมาชี้แจงบ้างหลังถูกจับตาถึงความสัมพันธ์กับแดนเซอร์ในวงอย่างบอสเอวหวาน ซึ่งเจ้าตัวได้ยืนยันว่าสาเหตุเกิดมาจากปัญหาที่สะสมเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ปรับแก้กันไม่ลงตัวสักที ไม่เกี่ยวกับมือที่สามส่วนความสัมพันธ์กับแดนเซอร์ในวงอย่างบอสนั้น ตนยอมรับคุยจริง ซึ่งเป็นช่วงที่ตนกับแฟนหนุ่มเริ่มถอยห่าง และอีกฝ่ายก็รู้เรื่องดี ส่วนที่ว่าตนไปเป็นมือที่สามเพราะแดนเซอร์คนดังกล่าวมีแฟนอยู่แล้ว เจ้าตัวยืนยันว่าไม่รู้จริงๆ กระทั่งฝ่ายหญิงมาเห็นแชทตนกับฝ่ายชายก็เลยเป็นปัญหา สุดท้ายฝ่ายชายก็มายอมรับสารภาพ โดยทางแฟนของหนุ่มบอสก็ได้ติดต่อมาที่ค่ายพอดี และปรึกษาว่าจะเอายังไงดีจะให้บอสออกจากวง ให้อภัยกันแล้วคบกันต่อหรือว่าจะเลิกกัน สรุปได้ว่าแฟนบอสขอเรียกเงิน สิบ ล้าน ทางค่ายคิดว่ามันเยอะเกินไปเลยเสนอให้ สอง ล้าน น้องผู้หญิงโอเคไหม น้องก็ตกลงว่ารับเงิน สอง ล้านไป แล้วต่างคนต่างอยู่ น้องก็จะไปเรียนต่างประเทศแล้วต่างคนต่างอยู่ แยกย้ายกันไป ส่วนบอสก็ต้องทำงานต่อเพราะต้องทำงานใช้หนี้กับทางค่าย เป็นอันว่าจบปัญหาตรงนี้ไปได้ด้วยดี หลังจากนั้นตนก็ได้พยายามกลับมาคุยกับหนุ่มปุ้ยอีกครั้ง ทว่าก็มีปัญหาเดิมๆ ก็เลยตัดสินใจโพสต์ว่าโสดไป หลังจากที่โพสต์ไปพี่ปุ้ยก็โทรมาขอปรับความเข้าใจอีกครั้ง ซึ่งทั้งคู่ก็อารมณ์เย็นลงแล้ว สรุปได้ว่าเราขอลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบค่ะ